ตาจู ตาจู
ท่านเอียวซิ่วช่างเป็นผู้ที่เด็ดเดี่ยว แล้วจากนี้จือเจี้ยนจะเป็นยังไงเขาคงไม่ปลอดภัย
ตอนนี้วุยอ๋องก็แต่งตั้งให้นายท่านเป็นผู้สืบทอดแล้ว
เขาได้ตำแหน่ง กุยฮุยก็คงสมหวังแล้ว ไม่เกี่ยวกับข้า
เออข้า
เป็นอะไร
งอเอียนอยากเจอคุณชายสามแต่ทหารไม่ให้เข้าเยี่ยมดังนั้น เขาจึงอยากพบคุณหนูแทน
เขาอยู่ไหน
รออยู่ข้างนอกค่ะ
ให้เขาเข้ามา
งอเอียนเร็วเข้า เร็ว
ลุกขึ้นเถอะ ง้อเอียน เจ้าอยากพบจือเจี้ยนเหรอ บาดแผลหายดีแล้วเหรอ
คุณหนู เขาบอกว่า ให้เขาตายซะยังจะดีกว่า เรื่องร้ายแรงครั้งนี้ เป็นความผิดพลาดของเขาเองเขาผิดต่อคุณชายสาม ผิดต่อคุณหนู ผิดต่อท่านเอลซิลด้วย
ดีแล้วที่เจ้าสำนึกผิด ตอนนี้ข้างกายจือเจี้ยนไม่เหลือใครอีกแล้ว จากนี้ไปเจ้าต้องคอยดูแลจือเจี้ยนเข้าใจไหม ข้าจะไปหาท่านแม่ เพื่อขออนุญาตให้เจ้าได้เยี่ยมจือเจี้ยน พยุงเขาขึ้นมา
พระบัญชาวุยอ๋องให้ คุณชายใหญ่โจผีเป็นซื่อจือผู้สืบทอด เริ่มพิธีแต่งตั้งบัดนี้
ง้อเอียน บาดแผลเจ้าหายหรือยัง ข้าอยู่ในคุกเนี่ยเป็นห่วงอาการบาดเจ็บเจ้ามากที่สุดเลย ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม?